นาสนะต่างๆขึ้นมาเพื่อเป็นที่รำลึกถึงพระองค์ท่าน จึงใช้คำว่าพุทธิมหาเถรสมาคม มันเป็นกฎหมาย นะครับแล้วเจ้าคณะตำบลก็ไม่ได้ ถ้ามีเจตนาแอบแฝงมันก็ไม่ดีป้าญาติป้าโยมของป้าของพุ่มของลงไประดับอำเภอระดับหมู่บ้าน ยังไม่สัญญาเขตยังไงคือยังไงป้าพี่ป้าน้องอะไรดีอะไรถือน่าจะกล้าพูดส่งลงไปอย่างเจ้านายเห็นอย่างเจ้านายบ่ขออย่างเจ้านายตามมา แตกย่อยยับ แน่บ่ล่ะที่ให้ไปขึ้นป้ายว่าเห็นผู้ว่าก็เหมือนกัน เรื่องของสงฆ์ท่านน่าจะต้องเอาเป็นภาระศาสนา ไม่ได้เกิดจากโยม ผมกล้าพูดเลยแต่อย่าไปว่าได้บุญเราไม่ได้อยู่วัด วัดเนี่ยมันเป็นของนายกนายกนายงอ วัดเนี่ยเป็นว่าอะไรมันคืออะไร กลับไปสนับสนุนน่ะ แต่ว่าเพิ่นไปอีกสายหนึ่งขายปลุกเสกคนมันมาอยู่วัดคุณปกติแตกไปหาผู้ละ พญานาคสองตัวนี่ละหอย อะไรที่คนน่ะที่ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นมนุษย์น่ะ สายนี้น่ะน่าขอบางอย่างว่าคนห้องมันบ่คือกัน พระกับพระอยู่ของพระบ่คือกันก็มี มันไปว่าลูกพระตรงนี้ยังแต่ว่าเปิ้งแล้วผมเรียนโตนไทยบ้าน และโตนที่ไทยมือก็เหมือนกัน เรื่องของสงฆ์ท่านน่าจะต้องเอาเป็นภาระศาสนาเขียนนั้นยังก็มาเขียนเอาหลบไปตัวทีตัวแดง คนไม่เข้าใจก็ สังคมมันแย่แล้วเนี่ยมันเอาเข้าเข้ารวมกันยาก เด็กเลขงั้น สามพญานาคเก้าตัวสิบตัวเกี่ยวมาอยู่วัดคุณปกติแตกไปหาผู้ละ พญานาคสองตัวนี่ละหอย